กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับในช่วงนี้ครับคุณผู้ชมครับกับช่วงไลฟ์สไตล์เวอร์วิไลชัยโยของเรานะครับมีเรื่องดีๆมาฝากครับแล้วก็มีแขกรับเชิญเลิศเวอร์มาฝากกันด้วยเช่นกันนะฮะแล้ววันนี้เธอมาแบบเต็มองค์จริงๆนะครับนั่งหัวเราะสวยอยู่ข้างๆผมแล้วครับคุณจุ๋ย วรัทยานั่นเองสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวยจริงๆนี่จะไปงานราตรีสโมสรสันนิบาตโลกที่ไหนหรือ
เปล่าอันนี้เป็น
เปล่า
no no เป็นชุดเบาๆที่มารายการแล้วหรูคู่เวอร์ไง
อ๋อโอเค
ก็ต้องเป็นรถหรูคู่เวอร์ไว้ก่อน
พี่อันเลยรู้สึกว่าพี่อันดูแบบแต่งตัวไม่สมฐานะยังไงก็ไม่รู้ดูเป็นแบบแจ็คเก็ตยีนอะไรเงี้ยดูแบบ casual ไปเลย
<laughs> ค่ะ
ครับผมนะฮะอ้าววันนี้มาพร้อมกับต้องอัปเดตก่อนเลยเมื่อไหร่เราจะได้เห็นละครละครอะไรยังไงกันเร็วๆนี้ไหม
อืม เนี่ยค่ะเร็วนี้น่าจะเป็นฝันเฟื่องค่ะพี่อั๋นค่ะก็ก็ถ่ายอยู่เป็นเป็น
ครับ
romantic comedy กับดีเจพุฒนะคะพระเอกใหม่
อืม อืม
แล้วก็เอ่อไม่นานอาจจะมีละครช่องสาม
ครับ
บทแบบ แซ่บๆมาอีกนิดหน่อย
แซ่บๆเหมือนกับที่หลายๆคนเคยแบบติดอกติดใจกับความแซ่บมันมาแล้ว
อาจจะไม่ได้เหมือนสามีตีตาซะทีเดียวอะค่ะ
อือฮึ
ก็คงเป็นเป็นเป็นบทฉีกไปแนวอื่น แต่ก็คงเป็นความแซ่บในในในแบบแตกต่างกัน
ครับผมอืมแล้วเราแบ่งร่างไงเนี่ยทำละครกี่เรื่องและพิธีกรรายการทีวีอีกหลายอันแล้วยังทำธุรกิจเยอะแยะเลยอ่ะ
ค่ะ <laughs> ค่ะคือพิธีกรอยู่ก็มี สาม รายการหลักๆอะชิงร้อยชิงล้าน
ครับ
ชิงช้าสวรรค์แล้วก็หนูน้อยกุ้ยจู้แล้วก็ฝันเฟื่องก็คือเต็ม
ครับ
เจ็ด วันแล้ว แต่ว่าก็ยังแบ่งเวลาซึ่งเป็นทำธุรกิจส่วนตัวได้ด้วย
อืม
อย่างวันนี้ก็เป็นเรื่องของสกินแคร์ในหมวดของสกินแคร์คือ
ครับ
VIVSKIN เป็นแบรนด์ที่ก็เคยมาหาพี่อั๋นแล้วล่ะ
อ่าแต่ครั้งที่แล้วเป็นมาสใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นมาส
แล้วครั้งนี้ยังคุยกันเรื่องมาสมีอะไรพิเศษเพิ่มเติมมาจากวิฟสกิน
จากมาสพิเศษมาเป็นเซรั่มค่ะ เพราะว่าได้รับคำเรียกร้องจากลูกค้าว่าแบบพอมาสใช้ดีเนี่ยเขาอยากใช้ทุกวัน
อืม
ทีเนี้ยมาสเราบอกว่าถ้าใช้ทุกวันน่ะก็ได้นะคะ แต่มันมันมันแบบมันเป็นเนื้อที่มันสำหรับมาสดังนั้นมันจะมันจะหนักและหนาไปสำหรับทุกๆวันอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
ให้เป็นวันที่เราต้องการการฟื้นฟูจริง
อือฮึ
ๆ จังๆอะไรเงี้ยทีเนี้ยเขาบอกว่างั้นเขาอยากใช้เป็นแบบ
ครับ
daily use น่ะทุกวันได้ไหมอะไรเงี้ยมีอะไรออกมาใหม่
อืม
เราก็คิดค้นค้นคว้าทดลองเองมาเกือบครึ่งปีอะค่ะ
โอ้ครับผม
เราจึงได้เป็นเซรั่มแบบ Wake Up Serum
อ่าเพราะฉะนั้นก็ยังเป็นวิฟสกินแต่ว่า เหมือนกับออก
Whip Skin
Product Line ใหม่มาเป็นเซรั่มเลย
ใช่ค่ะ แต่ว่าที่จุ๋ยออกทีละ product เพราะว่าต้องการทดลองด้วยตัวเอง ต้องการเห็นผลด้วยตัวเองค่ะพอได้มาสเนี่ยรู้แล้วว่าเห็นผลดียังไง
ครับ อืม ครับ แล้วคุณผู้ชมลองดูสิมันเห็นผลมากเลยนะ <laughs> หน้าเป๊ะเองเป็นงี้นี่เอง
<laughs> ใช่
อันนี้มันมันพิเศษยังไงฮะคุณจุ๋ย
คือเนี่ยวันนี้เป็นเป็นเป็นรายการแรกนะที่จุ๋ยมาเปิดตัวเซรั่มองุ่นเงิน
อ๋อเหรอ ว้าวตื่นเต้นเลย
อันนี้เนี่ยเป็นเซรั่มที่บอกว่าคือจุ๋ยหลงรักเองนะ อันนี้คือพูดจากใจเลยว่าใช้ทุกวันจริง ๆ ไม่มีวันไหนที่หยุดใช้เขา
อืม ครับ
เพราะว่าพอเราทดลองแล้วเราเรารู้ว่ามันมันได้ผลจริงๆอะค่ะ
อือฮึ
ตัวนี้เนี่ยจุ๋ยเป็นคนเลือกสารสกัดกับกับหุ้นส่วนเอง คือนั่งหา paper กันอะไรดีอะไรไม่ดีอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
จนได้ สิบสอง สารสกัดหลักๆนะคะ แต่ว่าวันนี้จะมาเล่าให้ฟังถึงสามสารสกัด
สารสั่ง ครับ
หลักๆเลยที่ใช้ในในเซรั่มของเรา
อืม
ต้องบอกว่าคนไทยเนี่ย ต้องการผิวหน้าที่กระจ่างใสมีออร่าเพราะเราเป็นคนแบบผิวเหลืองๆผิวแบบเออมีสีแบบสอง
อ่า ผิวแบบสองส
สองีสีอะเราไม่ใช่ญี่ปุ่นเราไม่ใช่เราไม่ใช่เกาหลี
อ่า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  คือมันไม่ได้ขาวสว่างเหมือน
ใช
เหล่านั้น่แต่เราอยากนะ
ดังนั้น เราอยากดังนั้น
ใช่ฮะ
เซรั่มของจุ๋ยก็คือตอบโจทย์นั้นค่ะ
ครับ
อันดับแรกเลยอันนี้เป็นสารที่เราคัดมาพิเศษเลยชื่อว่า Silver Wine ค่ะอันนี้มาจากญี่ปุ่น
อืม ครับ
องุ่นเงินจากญี่ปุ่นถ้าเรียกสั้นๆง่ายๆภาษาไทยอะนะ
แล้วมันเป็นองุ่นสีเงินอย่างเงี้ย
ไม่ไม่มันจะเป็นพืชสีเขียวๆเป็นลูก
อ๋อ
อารมณ์คล้ายๆมะขามป้อมอย่างเงี้ยแต่ว่าจะมีใช่ใช่ค่ะแต่ว่าจะมีรอยหยักๆหน่อย
อ๋อ ครับ
คืออันนี้เขาได้รับการการันตีมาค่ะว่าเป็นสารสกัดที่ช่วยในเรื่องของความกระจ่างใส ซึ่งของเราเนี่ยเป็นลายแรกๆเลยที่ใช้และเป็นตัวเด่นเลยของเซรั่มตัวนี้
อืม โอ้ครับผมนอกเหนือจากนั้นอ่ะอันนี้อันนี้เราได้ความกระจ่างใสมีออร่าแล้ว
ใช่ค่ะเน้นเลยในเรื่องความกระจ่างใส ใช่ ใช่ค่ะ
ครับผมอ่ะ
ตัวที่สองค่ะเป็น จี พี โฟร์ จี นะคะอันนี้เป็นสารสกัดจากแพลงก์ตอนทะเล อันนี้มหัศจรรย์มากคือเพิ่งรู้เหมือนกันว่าผิวหน้าเราเนี่ยจริงๆมันไม่ใช่ว่าร่างกายเราเหนื่อยเราล้านะ
ครับ อือหือ
เซลล์ผิวเราก็มีความเฉื่อยความเหนื่อยความล้าของเขาบางทีในวันที่เราแบบเส้นหน้าตกอะ
อืม อ่าอ่าเป็นเป็นเป็นอืม
ร่างแหลกอะ นั่นแหละคือเซลล์ผิวของเรามันเหนื่อยมันล้าไอตัวนี้จะเข้าไปปลุกเซลล์ผิวของเราให้มันกลับมากระชุ่มกระชวยอีกครั้งหนึ่งก็
อืมตื่นสิแกตื่นอย่างงี้
ตื่นสิแกตื่นสิแกแล้วก็จะเป็นเรื่องของการช่วยให้มันเด้งดึงกระจ่างใสแล้วก็เด้งดึงด้วยไง
อืมอืม เอาจริงนะบางวันมันจะมีวันที่แบบ หน้ามันดูล้าๆเหนื่อยๆแบบกับบางวันแบบมันรู้สึกว่าหน้ามัน
อืม
fresh โดยยังไม่ต้องทำอะไร
ซ่อมแซมซ่อมแซมในในส่วนของพวกเอ่อ
อืม
ดี เอ็น เอ ผิวอะไรเงี้ยค่ะ
ครับผม
และตัวสุดท้ายค่ะอันนี้ก็เป็นน้ำแร่บริสุทธิ์มาจากสวิตเซอร์แลนด์
อืม
ลิโพเบลกาเซีย
ครับ
เป็นน้ำแร่ที่อยู่บนเทือกเขาแอลป์ค่ะ
อืม
และอันนี้มันเป็นในเรื่องของเราใช้ไลโปโซมมาจับบนผิวทำให้มันสามารถที่จะบำรุงได้ลึกเข้าไปอีกอันนี้จะทำให้ผิวของเราดูชุ่มน้ำ
อืม อืมคือดึงน้ำลงไปถึงชั้นลึกของเซลล์ได้โดยใช้ไลโปโซมอีกทีหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
โอ้โหนะฮะ
ซึ่งจะบอกว่าไอ้ความผิวชุ่มน้ำเนี่ยโหที่ต่างประเทศนี่เขาฮิตฮอตมากเลยนะ
อืมอืม
อย่างเกาหลีญี่ปุ่นเนี่ยเขาไม่ได้แต่งหน้าด้านๆนะเขาจะแต่งแล้วดูฉ่ำๆเหมือนหน้าเนี่ยอย่างพี่อั๋นเนี่ย
ครับ ตายแล้วขอบคุณ
คือจะเป็นคนแบบ
งั้นเดี๋ยวพี่อั๋นต้องลองหน่อยแล้วพี่อั๋นจะได้แบบว่ามีความชุ่มน้ำมากขึ้น
<laughs> ใช่มันจะดูเป็นความมีน้ำมีนวลน่าจะดูสดใสอิ่มเอิบอะไรเงี้ยค่ะ
อืม เอาแต่จริงนะฮะผมคิดว่าคือคือถ้าหากว่าผิวดีและมีความชุ่มชื้นเนี่ยมันไม่ต้องแต่งหน้าเยอะเลย
ใช่แต่ก่อนเนี่ยจุ๋ยเป็นคนชอบแบบหน้าแห้งหน้า matte
อือฮึ
แต่ว่าจริงๆแห้งหรือ matte เกินไปเนี่ยก็จะทำให้ผิวเรามันแห้งเกินแล้วก็เกิดริ้วรอยก่อนวัยง่ายๆ
ครับ จริงการที่มีผิวแห้งเนี่ยแก่เร็ว
เดี๋ยวนี้ก็เลยต้องบำรุง ใช่เดี๋ยวต้องบำรุงอะไรก็แล้วแต่ให้มีความชุ่มน้ำของผิวไว้ไม่ว่าจะเป็นผิวหน้าหรือผิวตัวค่ะ
ครับผม อือฮึ อือฮึ ต้องมีคนถามแน่ๆเลยว่านานแค่ไหนอะคะถึงจะใช้แล้วเห็นผลนะคะต้องกี่ขวดกี่กี่เซรั่มคะ
เอออันนี้คือใช้ได้ทุกวันนะคะเช้าเย็นดังนั้นวันแรกๆเนี่ยจะรู้สึกเลยมีคนหนึ่งส่งรีวิวมาบอกว่า
ครับ
รูขุมขนกระชับภายในสามวันแล้วรู้สึกถึงความแตกต่างแล้วแบบชอบมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับผมสามวันเลยเหรอ
และ ใช่สามวันค่ะถ้าหนึ่งสัปดาห์ในเรื่องเรื่องของรูขุมขนนี่ชัดเจนเลยมันจะกระชับขึ้น
อือฮึ แต่จุ๋ยเป็นคนหน้าดีมากเลยนะหน้าไม่มีรูขุมขนเลยอะคุณผู้ชมจริงๆมันแบบ มันมหัศจรรย์มากทำยังไงเหรอ
เอ่อก็บำรุงแล้วก็ใส่ใจกับเรื่องของการกินทุกอย่างค่ะทั้งภายในภายนอกอย่างภายนอกเนี่ยพอเรามาทำในเรื่องของสกินแคร์เนี่ยเราเลยรู้พอรู้แล้วเนี่ยศึกษาอย่างอย่าง
อืม อืม ครับ อือฮึ
ลงลึกเข้าไป
ครับ
แล้วเราก็ใช้ของเราเอง
และอันนี้วิธีใช้ก็คือเช้าตื่นมา
ได้เลยเย็น
ทาเลยก่อนหลังตัวไหนอะไรยังไงถ้าร่วมกับตัวอื่นครับ
ถ้าเป็นเซรั่มอ่ะส่วนใหญ่เนี่ยค่ะเขาจะใช้เป็นตัวแรกๆเราจะดูที่เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะความเข้มข้นของครีม
ครับ อืม
ถ้าครีมตัวไหนเนี่ยมันจางแล้วก็เข้มข้นน้อย อันนั้นให้ลงตัวแรกๆ
อืม
อย่างเซรั่มเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อไม่เป็นเนื้อเจลก็เป็นเนื้อ emulsion คือจะเป็นเนื้อที่บางเบา
อืม
ลงตัวแรกๆ ถ้ามี moisture ก็ใช้
ครับ
moisture ผสม
ตาม
ตามเข้าไปเพื่อให้เหมือนล็อกผิวนะคะแต่อย่างเนี้ยคือสามารถใช้คู่กับมาร์กได้ด้วย
อืม ครับ อืม
ถ้าเป็นจุ๋ยเนี่ยจุ๋ยก็จะใช้อันเนี้ยลงก่อนแล้วก็มาร์กของจุ๋ยเนี่ยวิฟสกินเนี่ยตามเข้าไป
ครับผม
แล้วก็จะสามารถทำงานเสริมกันนะคะ เพราะว่าสารสกัดที่ใส่ในมาสก์กับใส่ในเซรั่มก็ไม่เหมือนกันแตกต่างกัน ช่วยในคนละเรื่องด้วย
ครับผมส่วนตอนกลางคืนก็เหมือนกันพอทำความสะอาดผิวหน้าเสร็จปุ๊บก็เรียงตามลำดับกันไว้ไป
ใช่ค่ะอย่างมาสก์เนี่ยให้ทาหนาๆ แต่ว่าถ้าเป็นเซรั่มค่ะ เพียงไม่กี่หยดบนใบหน้า
อืม
ก็สามารถคือมันมันสามารถซึมได้ทั่วหน้าเลยอะค่ะ
อืม
ซึมเข้าไปเลย
แป๊บเดียวเท่านั้น
แป๊บเดียวเท่านั้นเอง
ไม่มีเหนียวเหนอะหนะ
ไม่มีเหนียวหนาๆยิ่งยิ่งเซรั่มนี่เป็นอะไรที่ซึมซับได้เร็วมากค่ะ
อืม ครับผม
อืมเป็นไง
นะฮะอันนี้ต้องบอกเลยบอกว่าพิเศษมากจริงๆนี่ผมอยากอยากทาเลยนะเนี่ยจริงๆอยากลองใช้เลย
จริงเหรอ อ๋อมี คือด้วยความที่พอมีแฟนคลับเนี่ยก็อยากใช้แฟนคลับเป็นประโยชน์ใช่ไหมคะ จุ๋ยก็ลองด้วยตัวเองแล้วก็ให้แฟนคลับที่เป็นฝ้าหนาๆเดือนหนึ่งนะคะฝ้าเขาจางลงเลย
ครับ จริงเหรอ
จริงๆ อันนี้คือแบบถ่ายกันจริงๆเลยแล้วก็แบบไม่ได้แบบใช้คอมตัดต่ออะไรเลยแล้วก็มีคนที่ทำงานนะคะทักเขาเลยอะ
อือหือ จริง ครับคุณผู้ชมอันนี้นี่คือมีแบบ
ค่ะ
before and after เขาได้ทดลองใช้แล้วเพราะฉะนั้นมั่นใจปลอดภัยแน่นอนนะฮะแล้วก็คุณจุ๋ยก็ใช้กับตัวเองแล้วลองดูเธอวันนี้นะครับเจอทุกครั้งสวยขึ้นทุกครั้งจริงๆนี่ไม่ได้มาอวยกันนะแต่พูดแบบนั้นแล้วก็รู้สึกแบบนั้นจริงๆซึ่งผมว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เซรั่มตัวนี้ให้นี่ก็เป็นสิ่งที่ทุกคนปรารถนาอยู่แล้วออร่าผิวตึงกระชับแล้วก็ชุ่มชื้น
ใช่ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ ตอบโจทย์ ตรึงกระชับ ใช่ค่ะ
สามอันนี้ก็สวยแล้วสามอันนี้ก็หล่อแล้วไม่ว่าจะผู้ชายก็ใช้ได้นะครับวันนี้ได้ยินมาอย่างนี้แล้วหลายคนก็จะกังวลเชียวแล้วคุณจุ๋ยก็ใส่ชุดราตรีมาขนาดนี้เลยก็กลัวว่า
อืม ก็กลัวจะแพงเงี้ยเหรอ
กลัวว่ามันจะแพงเพราะมันดูเลอค่ามากอะไรแบบนี้
ไม่ถ้ามารายการเรียกได้ว่ามีความพิเศษอยู่แล้วค่ะสี่สิบสายแรกนะคะก็จะตอนสองขวดเนี่ยปกติเนี่ยมัน สามพันสามร้อย
สองขวด
สองขวดเนี่ยมัน สามพันสามร้อยค่ะแต่ตอนนี้โอ้โหเรียกได้ว่าราคาแบบเบามากแล้วเหลือเพียง
อือหือ
หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ
สองขวดเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ
ลองหาดู
้ ฮะพิเศษมากนะจ๊ะ แต่ว่าต้องเร็วนิดนึงสี่สิบสายแรกเท่านั้นนะครับตะครุบโทรศัพท์กันให้ทันนะไม่เรียกว่าคว้านะเรียกว่าตะครุบเลยทีเดียวนะครับอ่ะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเบอร์ขึ้นอยู่ที่หน้าจออยู่แล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะศูนย์สองนะคะแปดสามสอง ศูนย์แปดห้าห้า สี่สิบสายแรกเท่านั้นสองขวดนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ลองหารดูว่าตัวเลขเนี่ยปกติมันไม่ได้อย่างนี้ปกติสองขวด
อือฮึ
สามพันสามร้อย
แล้วมันขวดขวดหนึ่งใช้ได้นานสักแค่ไหนอะไร
นานมากค่ะเพราะว่าอย่างที่จุ๋ยทดลองให้ดูคือตัวนี้ใช้ได้น้อยๆเบาๆแล้วเขาจะซึมทั้งหน้าค่ะ
ครับ อืม
แล้วเราได้ใช้ได้เช้าเย็นเช้าเย็นอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมก็เกลี่ยได้ทั่วหน้าเลยนะจ๊ะ
ค่ะ
อาจจะได้มาสวยมาหล่อจะได้มาเลิศเวอร์ด้วยกันแล้วก็เลิศเวอร์แบบคุณจุ๋ยด้วยเช่นกันนะครับเบอร์โทรศัพท์นะจ๊ะโทรมาเลยตอนนี้นะครับจากวิปสกินนะครับขอบคุณคุณจุ๋ยด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ